ดีมากเลยนะคะ
แต่จริงๆผมชอบเพลงนี้มาก
ทำไมเหรอ
มันเป็นเพลงประกอบมันเป็นภาพยนตร์ซักซีดนั่นแหละแล้วตอนนั้นมันเป็นแบบช่วงเวลาที่แบบผมเล่นดนตรีอยู่ด้วยแล้วมันอินอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ช่วงแบบมัธยม
ตอนนั้นอยู่มัธยมอยู่มันเป็นแบบมีทั้งการประกวดมันมีทั้งความรักอะไรอย่างเงี้ยมีหลายๆอย่างทำให้เราอิน
ตอนนี้ก็มีแจนเฮ
ใช่ อย่าลีลาแจนอย่าลีลา
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
ถามจริงชอบกันจริงปะ ถามแบบนักข่าวอะไรแบบเอาไม่รวมไม่รวมไม่รวม
อ่ะช่วยถือหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามถามคุณซิงก่อนนะครับว่าเอออย่างคุณแจนนี่ใช่สเปคคุณซิงหรือเปล่าครับผม
ไม่เลยครับ
อ่ะแล้วถามถามแจนบ้างนะคะอย่างซิงนี่ใช่สเปคหรือเปล่า
ตอบเดียวกันค่ะ
ไม่แต่ที่ผ่านมาเขามีอาการมาแสดงว่ามาจีบหรือมาอะไรอย่างงี้ไหมคะตอนนี้พี่ๆนักข่าวต้องแบบส่งเสียง
ใช่ใช่มึงนะวงการมายาแม่งมีอยู่จริงเอาจริงๆ
ทำไมอ่ะเขาสัมภาษณ์ไม่รวมก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างอย่างแบบที่ผ่านมานี่ซิงเขามีอาการแบบแสดงอาการมาจีบอะไรอย่างงี้ไหมคะ
นี่มึงหือหรือมึงโหเนี่ย ต่อต่อครับต่อครับ
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
มึงอย่าตอบลีลาคนอื่นเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย
เอาก็มาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่า มันจะใดๆอย่างไรต่อไปหรือเปล่า
อ๋อหมดแล้วเหรอการสัมภาษณ์
ขอ insert เออ
ขอ insert เลยนะครับ เฮ้ย อันนี้เรียกว่าเพื่อนได้เต็มปากเหรอครับ
ไม่มีอะไรติดคอจะไปเอาออกให้
อ๋อโอเคครับผม
เอาไปแยกแยกแยก
เออแยกแยกเอาก็มารอลุ้นกันต่อไปแต่ของอย่างเงี้ยมันเริ่มจากเป็นเพื่อนก็ไม่ไม่ได้ว่าผิดว่าแปลกอะไร เพลงต่อไปนะคะก็จะเป็นเพลงเออเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะคะ